สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาบอกวิธีการเพาะถั่วเขียวไว้ทำอาหารแบบง่ายๆนะคะ ใช้เวลาในการเพาะเพียง 7 วันเท่านั้นค่ะ สามารถถอนนำมาทำอาหารได้เลยนะคะ อันดับแรกเราก็แช่น้ำทิ้งไว้ 1 คืนก่อนนะคะ เมล็ดถั่วเขียวจะได้พองตัวแล้วก็สามารถงอกได้เร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากที่เราแช่ ไว้ 1 คืนนะคะ ก็เอามาโรยใส่กับตะกร้าที่มีรูนะคะ เวลามันงอกราก รากมันก็จะออกมาตามรูของตะกร้านะคะ เพื่อหาอาหารค่ะ น้ำเราจะต้องให้ทุกเช้าเที่ยงเย็นนะคะ เพราะว่าต้นกล้านั้นมันอาศัยน้ำเป็นตัวเร่งให้เจริญเติบโตเร็วนะคะ แค่1คืนมันก็เริ่มผลิตาออกมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เป็นสีขาวๆ มันแตกมันจะเป็นต้นแล้วค่ะ รากก็เริ่มโผล่เล็กน้อยค่ะ เมื่อเรารดน้ำเสร็จแล้วเราก็ใช้ผ้าคลุมไว้นะคะ ผ้านี้ก็จะช่วยป้องกันไม่ให้ต้นกล้าโดนแสงแดดค่ะ เพราะว่าแสงแดดนั้นจะไปช่วยให้ต้นกล้านั้น มีใบออกมาเป็นสีเขียวนะคะ เราต้องการให้ต้นกล้านั้นเป็นสีขาวก็เลยต้องใช้ผ้าคลุมไว้นะคะ อันนี้เป็นวันที่2แล้วค่ะ รากออกเยอะมากเลยนะคะ วิธีการเพาะก็ง่ายไม่ยุ่งยากอะไรเลย เพียงเรารอแค่ วันเวลานะคะ ประมาณ 7 วันก็สามารถถอนนำไปทำอาหารได้แล้วค่ะ ถ้าเราไปซื้อตามโรงงานนะคะ เขาจะใส่สารฟอกขาวค่ะ เพื่อให้ต้น ถั่วงอกเป็นสีขาวนะคะ ก็จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพเราได้นะคะ เมื่อเราทานเป็นประจำค่ะ แต่ถ้าจะให้ดีก็เพาะทานดีกว่านะคะ ง่ายๆ แล้วก็วันนี้ก็จะมาบอกถึงประโยชน์ของถั่วงอกถั่วเขียวด้วยนะคะ ถั่วงอกถั่วเขียวนี้เป็นผักที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงด้วยนะคะ อุดมไปด้วยวิตามินซี วิตามินอี โปรตีน แคลเซียม บำรุงสมอง บำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่ง แล้วก็ยังเสริมสร้างภูมิคุ้มกันชะลอวัยด้วยนะคะ เพราะในถั่วเขียวถั่วงอกนั้นมีสารออซินอนนะคะ แล้วก็ย่อยง่าย เหมาะสำหรับ ผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวาน มีแคลอรี่ต่ำ แล้วก็มีกากใยสูงด้วยนะคะ ต่อไปมาดูวิธีการทำอาหารจากถั่วงอกถั่วเขียวค่ะ เราก็นำมาลวกในน้ำร้อนนะคะ ลวกประมาณ 4-5 นาทีก็พอค่ะ ไม่ต้องลวกให้มันสุกนะคะ พอดีกรอบๆก็พอค่ะ จากนั้นก็เอามาปั้นเอาน้ำออกแล้วก็นำมายำค่ะงอกถั่วเขียวนี้เวลาเราเอามาทำอาหารนะคะ รสชาติจะออกขมนิดหน่อยนะคะ ถ้าใครที่ชอบขมก็จะอร่อยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็นำเอาวิธีการเพาะถั่วงอกแล้วก็ ประโยชน์ที่ได้จากการทานและก็วิธีการทำอาหารนะคะ มาฝากเพื่อนๆก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ